สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford นะครับ สำหรับเทปนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger รุ่น XL นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ Ford Ranger ประเด็นในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยก็คือมี คำถามที่มันโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคำถามนั้นคือคำถามอะไรนะฮะ หลังจากที่ผมเปิดสวิตช์ on ขึ้นมาเพื่อจะสตาร์ทรถนะครับ Washer fail level low นะฮะ ผมอาจจะอ่านสำเนียงไม่ถูกต้องนะครับ Washer ก็อาจจะแปลว่าที่ทำความสะอาดน้ำฝนนะครับ level ก็คือระดับ low ก็คือต่ำ อันนี้เราแปลกันแบบตรงๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็แปลง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ เดี๋ยวเราจะไปเติม น้ำที่ฉีดน้ำฝนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะหายหรือไม่ เพราะหลายคนบอกว่า เติมแล้วไม่หาย เดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับ ก่อนไปพิสูจน์ว่ามันจะหายหรือไม่นะครับ เรามาดูก่อนว่าที่มันเตือนเนี่ยน้ำมันหมดจริงหรือไม่ นี่คือจุดที่จะเติมน้ำฉีดกระจกนะครับ แล้วก็เปิดออกมาดูแตนแตนแตน ไม่มีจริงๆครับคุณผู้ชม จุ่มอะไรไม่ติดเลยนะฮะ รถคันนี้ถึงแม้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ พอน้ำฉีดกระจกต่ำกว่าเกณฑ์ มันก็จะเตือนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้หมดนะ ยังมีนะครับ ถ้าผมฉีดมันก็ยังมีอยู่ แต่มันจะเตือนให้เรา มีความพร้อมในการใช้รถนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันแล้วไปพิสูจน์กันว่า มันจะหายเตือนหรือไม่นะครับ และตอนนี้เราก็เติมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะฮะว่ามันจะหายเตือนหรือเปล่า ตามกันไปข้างในครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ออนนะครับ เปิบ เตือนไหม ไม่เตือนนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับ ไม่เกี่ยวอันนี้น้ำมัน เปิบ ไม่เตือนนะครับคุณผู้ชมไม่เตือนอะไรทั้งสิ้นลองสตาร์ทดูครับ ว่ายังจะเตือนอยู่ไหม ไม่เตือนนะครับ เพราะเราเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการเตือนว่า washer fail level low นะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ <coughs> มันเพียงแค่เตือนให้เราไปเติม น้ำฉีดกระจกนั่นเอง นี่คือความเป็นห่วงของรถคันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตาม และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ การเตือนของระดับน้ำฉีดกระจกนะครับคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกๆช่องทางสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะสะดวกช่องทางไหนก็แล้วแต่ ผมก็จะพยายาม หยิบยกเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาพูดคุยในรายการนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามเพิ่มเติมก็ YouTube Channel Facebook Fanpage หรือว่า จะมาพบผมตัวเป็นๆที่โชว์รูมฟอร์ดพัทลุงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณฟอร์ดพัทลุงเจ้านิดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และรถให้ผมได้ถ่ายทำสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ